สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับ ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์วิจารณ์นะครับศึกจ้าวมวยไทยวันนี้ในสัปดาห์นี้นะครับ ก็ฝากไปด้วยนะครับ ใครสนใจอยากเข้ากลุ่มมวยหูนะครับ สามารถ add ไลน์มาได้นะครับที่ไลน์ @rw99 นะครับ เป็นกลุ่มมวยหูที่เสียงดังฟังชัดนะครับ สุดยอดมวยหูของเมืองไทยเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนส่งราคาจากขอบเวทีหน้าตู้ ชี้ตัวเล่นข้อมูลจริงชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูนะครับ ซึ่งเรามีการสืบบอกหน้าเสือเน้นสภาพหลังจากการชั่งน้ำหนักนะครับจับกระแสขาใหญ่เข้าออกตัวไหน เครื่องต่อไม่มีพ่วงนะครับ และก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับ เรามีการนะครับสังเกตสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นนะครับ คนที่มาสังเกตสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้น และก็จะเป็นคนพากย์ให้เนี่ยนะครับพากย์มวยหัวให้เนี่ยนะครับ ก็เป็นพี่ๆเซียนมวยที่มีประสบการณ์มากกว่า 20 ปี มาเป็นคนพากย์ให้สลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับ มาเป็นคนพากย์ให้นะครับ ก็ลอง add ไลน์เข้ามาดูที่ไลน์ @r99 นะครับ ซึ่งใครเข้าไปอยู่ในกลุ่มแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นนะครับการแข่งขันวิจารณ์มวยที่แรกและก็ที่เดียวในประเทศไทยตอนนี้ที่รวบรวมเซียนมวยชั้นนำไว้สูงถึง 15 คนนะครับ ซึ่งเราก็จะวิเคราะห์วิจารณ์ทัศนะกันทุกวันทั้งเดือนครบทุกคู่นะครับ ทั้งรายการมวย 3 ยก 5 ยกเราบอกหมดนะครับ เราให้หมดนะครับ ซึ่งตอนนี้มีการอัปเดตนะครับสถานการณ์ล่าสุดเนี่ยนะครับ มีหนุ่ยไดโนนะครับ มีอันดับ1นะหนุ่ยไดโนนะ อันดับ2เป็นพี่น้อยศักดิ์โยธินนะครับ และก็อันดับที่3เนี่ยนะครับ เป็นพี่ต้นศักดิ์ชัยนะครับ ก็ตอนนี้ ranking อันดับ3บนเนี่ยอยู่นั่นหมดเลย ส่วนผมเนี่ยน่าจะหลุด top six แล้วนะครับ น่าจะหลุด top six แล้วนะครับ ยังไงก็ลองไปดูแล้วกันว่าอัปเดตล่าสุดเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ แต่ถ้าใครอยากเข้าไปดูรายละเอียดชัดเจนก็ลอง add ไลน์เข้าไปดูที่ไลน์ @อะไร99นั่นเองนะครับ มาไล่เรียงพูดคุยกันนะครับ ทีละช่องเอ้ยไม่ใช่ทีละคู่นะครับ ก็ศึกจ้าวมวยไทยนะครับ เริ่มต้นกันที่นะครับ คู่แรกครับซูเปอร์แบงค์นะครับ จอลลี่ยิมนะครับแหมชื่อน่ากินเลยเหมือนเยลลี่เลยนะครับ เจอกับทางด้านเจ้าเพชรนาวีนะครับพยัคฆ์กันทร114 ปอนด์เท่ากัน ไอ้เจ้าซูเปอร์แบงค์จอลลี่ยิมเนี่ยหรือว่าสอสุขสมซูเปอร์แบงค์บอยสงขลาแชมป์หาดใหญ่คนเดียวกัน คนนคร ซ้อมอยู่ที่นครนะครับ 18 ปีปล่อยๆ58 ชกมา 60 กว่าไฟต์แล้วนะครับประเภทมวยซ้ายฝีมือครบเครื่อง ตั้งเตะขวางคาเข่าล็อกรัดบัตตีดีเหนียวแน่นบูดุดันนะครับ ชนะ 4 พลัง แพ้น็อก 4 พลัง ชนะขุนเดชแพ้กล้าศึกนะครับ แล้วก็แพ้น็อกไอ้เจ้ากิจเงินมา ส่วนนั้นไอ้เจ้าเพชรนาวีเกตกันทรนะครับพยัคฆ์กันทรนะครับ หรือว่าไอ้เจ้าต่อยแม่ขรีเหรอนะครับ หรือว่า เอาว่าผมว่าชื่อเก่าไม่อ่านยากทั้งคู่เลยนะครับ เอาว่าเพชรนาวีพยัคฆ์กันทรคนพัทลุงนะครับซ้อมอยู่เกียรติกาเซมนะครับพัทลุงนะครับ 16 ปีปล่อยๆ55นะครับ ก็ชกมา 25 ไฟต์แล้วนะครับ ประเภทมวยซ้ายครับฟอร์มสดจังหวะมือครบเครื่อง ยังไม่แพ้ใครมานานมากๆแล้วนะครับ ชนะน็อกชัยชนะนะครับ ชนะน็อกสายกลาง ชนะคะแนนยอดพยัคฆ์นะครับ ชนะน็อกฉลามดำชนะคะแนนแสนชัย ชนะคะแนนหยกพยัคฆ์ชนะคะแนนชายน้อย แล้วก็ชนะคะแนน2แผ่นดินมา ต่อยหมดนะ ราชดำเนินอ้อมน้อย กองทัพอากาศต่อยหมดนะครับ ผมว่าต่อยน้อยมามาก ต่อยน้อยกว่าเยอะเลยนะครับ แต่ สดอะสดมากๆเลยนะครับจัดไปที่ได้เจ้าเพชรนาวีก่อนแล้วกันถัดมาครับคู่รองของรายการเป็นคู่ชิงแชมป์นะชิงแชมป์ว่างอ้อมน้อยนะครับรุ่นมินิมัมเวทนะครับ100 ปอนด์นะครับจากกิจเกียรติฟูเฟื่องนะครับหรือว่าจากกิจยุสุราด้วยแหละนะครับเจอกับเพชรน้องบีนะครับรถสวยจากเจดนะครับหรือว่าเจ้าเพชรกิติเฟียนปทุม100 ปอนด์ร้อนวิชาจากกิจเกียรติฟูเฟื่องนะครับก็คนสุราษฎร์ซ้อมเกียรติฟูเฟื่องสุราษฎร์16 ปีปล่อยๆ50ชกมา60กับไฟละมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนะครับล็อกรัดมาตีดีเข่าเด้งนะครับอันตรายบูดุดันชนะมีเป็นคนสุราษฎร์ธานีนะครับก็ ช่วงหลังเนี่ยนะครับมีชนะคะแนนเจ้าเพชรศิลานะครับชนะคะแนนเพชรสามโคกแพ้น็อกเสือภูมิแพ้คะแนนสแกนเงินแล้วก็มาแพ้เพชรน้องบีไฟล่าสุดนะครับส่วนเพชรน้องบีนะครับไอ้เจ้าเพชรกิติเฟียนปทุมเนี่ยนะครับคนโคราชนะครับซ้อมอยู่รถสวยจาก77 ปีปล่อยๆเสีย50นะครับก็ชกมา50กว่าไฟแล้วนะครับมวยครบเครื่องนะครับแพ้เสือภูมิแพ้เหนือธรณี แพ้สแกนเงินแพ้รักภูหลวงแล้วก็เพิ่งจะมาแจ้งเกิดชนะคะแนนเจ้าจักริดนี่แหละนะครับเพิ่งจะเจอกันมาวันนั้นที่รังสิตนะครับก็20 มกรานะครับเจอกันมานะครับน่าจะกองทัพอากาศเนาะ ส่วนตัวผมยังชอบไปที่ทางด้านในเจ้าจักริดมากกว่านะ แม้ว่าจะแพ้มาแต่ผมเชื่อว่าน่าจะแก้มือได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือพอไปที่อ้อมน้อยเนี่ยนะครับบรรยากาศมันได้ด้วยแหละนะครับบรรยากาศมันได้ด้วยบรรยากาศสำคัญมากๆจัดไปที่จักริดแล้วกันส่วนคู่เอกของรายการครับสุวัฒน์เล็กนะครับก็เจอกับทนายเจ้าเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทร128 ปอนด์เท่ากันสุวัฒน์เล็กเนี่ยคนโคราชนะครับ24 ปีชกมาเป็น100ไฟละมวยซ้ายเข่าในเหนียวแน่นนะครับเตะขวาสลับขวางหน้าดันแทงดีชนะเข็มเพชรนะครับแพ้การชัยชนะยอดคัมพีมา2ไฟแล้วก็ชนะคะแนนเหล็กกล้าส่วนเกียรติศักดิ์นะครับพยัคฆ์กันทรหรือว่าพยัคฆ์ขาวสิทธิ์แก้วประยูนเกียรติกาเซมคนพัทลุงซ้อมอยู่พยัคฆ์กันทรพัทลุง16 ปีปล่อยๆ63ใหญ่กว่า2 โลชกมา50กว่าไฟละประเภทมวยขวานะครับฝีมือโคตรฟอร์มสดนะครับบรรยากาศดีนะครับมีชนะน็อกหยกศิลาชนะน็อกเทพสุทินชนะน็อกกำปั้นทองเสมอเมืองลาวนะครับผมเลือกไปที่เกียรติศักดิ์เลยไม่ต้องคิดมากคู่นี้จัดไปที่เกียรติศักดิ์เลยนะครับแล้วก็คู่ที่4ครับเพชรนฤมลนะครับสอนนฤมลนะครับไอ้หนุ่มรูปหล่อนะครับเจอกับไอ้เจ้ากำปั้นทองนะครับส่วนอาหารปีกไม้นะครับ130 ปอนด์เท่ากันไอ้เจ้าเพชรนฤมลเนี่ยนะครับก็ TBM เดิมแหละนะครับคนนครซ้อมสองสมัย17 ปีปล่อยๆ63มวยฝีมือชกมา60กับไฟละแพ้น็อกเพชรเวียงจันทร์ชนะน็อกยอดขุนทัพแพ้น็อกจงสนั่นชนะคะแนนสิงห์คองตันแพ้น็อกกำปั้นทองและก็ล่าสุดเนี่ยนะครับพลิกชนะคะแนนเหลี่ยมเพชรมา เคยแพ้น็อกกันมานะไอ้เจ้าเพชรนฤมลเนี่ยนะครับส่วนกำปั้นทองส่วนอาหารปีกไม้หรือว่าสอสิงห์อยู่นะครับลูกชายพี่ธันวาเล็กนะครับคนสระแก้วซ้อมอยู่ส่วนอาหารปีกไม้สระบุรี16 ปีชกมา60กับไฟนะครับมวยฝีมือนะครับมีชนะน็อกซุปเปอร์จ๊าบนะครับแพ้น็อกสิทธิชัยชนะน็อกเพชรนฤมลแพ้คะแนน9ล้านแล้วก็แพ้น็อกกิติศักดิ์พยัคฆ์กันทรมานะครับเอาเข้าจริงพอขึ้นไปเจอของแข็งก็ไม่ผ่านนะครับไฟนี้มาเจอคู่ชกที่เคยชนะน็อกกันมาแล้วอ่ะผมดูแล้วน่าจะเสร็จทางด้านเจ้ากำปั้นทองนะครับเลือกไปที่กำปั้นทองแล้วกันนะครับ มวยที่ให้วันนี้เนี่ยมีเพชรนาวี มีจักริดมีเกียรติศักดิ์และก็กำปั้นทองนะครับ นี่คือทัศนะ ที่เอามาฝากกันนะครับของศึกจ้าวมวยไทยนะครับในสัปดาห์นี้นะครับยังไงก็ลอง add ไลน์เข้าไปดูแล้วกันนะครับที่ไลน์ @andre99นั่นเองนะครับ